แต่ว่าเมียนยังเรื่อยๆกำลังว่าสิยกออกไปซักผ้า ก็เลยใส่ชุดพอดีแล้วเทียบกัน
รอก็รอ รอก็รอเพิ่น
ลูกผู้ใหญ่อันหม้อหนึ่งแล้วเทียบกับอืม
หมดแล้วเออทุกคน
สั้นอาสั้นมาพี่สั้น เดี๋ยวจะหาเนี่ยมาเปลี่ยนแข้งอยู่
เบิ่งเรื่องตัวที่ว่า ใช่ละใช่ละครีมนี่ คือสั้น
หายประตูหน่อยสิมันหาอย่าง
เนี่ยอันหมุนอันนี้ล่ะ แต่ยังว่าจะเปิด
โดนไปมันบ่ไหว
บ่โดนกับบ่เศร้าเปิดมือเลยหล่นอูหล่นแองเลย
เออมันก็ค่ะ
ถูกไหมเห็นบ่
คอยก็บอกเสื้อรถไทยปูละตีหาเทียล่ะ
กินยัง
อยากกินหยัง
รู้มั้ยหรอก
โมเมนต์
กล้องน้ำมันบนเรื่อง
พวกน้ำมันเป็นยังไง
มันเปิดแล้วดับมันก็มาหยุด
มันก็มันขายไปเลย ไหนสิตัวให้เขาลงอย่าง
นี่นะ
มันเกี่ยวกระดับ พอได้ไปโทรหาประตู
อืม
เมียเมียลูกกับยายจะของ
อืม เล็กน้อยอยู่จังซี่ล่ะ
เพราะว่า ข่อยข่อยไม่จะอยู่จังซี่ลากบ่เป็น
อืม
ผมมันผมมาแก้
ท่านผู้นั้นเปลี่ยนกับเป็นผู้แก่
แก้เราไปก่อนนะ
เออบ่มีหยังบ่เป็นหยัง
เราขึ้นไปนั่ง
เขาใส่ได้คืนก่อนเจ้า
เอาไป อันนั้นมันมีอัน
บ้านเพิ่นละบ้านไล่ไล่ออกไล่ขอทรัพย์สินคืนจังซี่
โอ้เป็นเป็นเป็นบ้านผู้ใดมันเป็นบ้านผู้ใดที่ไร
มันก็อยากรำคาญ เป็นบ้านของที่ว่า
ญาติบ่
บ่แม่นจ้า
บ่
อันเป็นบ้านเพิ่นนี่ล่ะบ้านของนายสุดใจแต่ว่าแฟนเก่านู่นน่ะเอาไปจำนอง
โอ้ โอ
ระบาดมันเลยขาด
้ อันทิพย์นี่บ่ไปกับบักหำนี่บ่
จ้าสวัสดีค่ะเพิ่นทายเหมือนเพิ่นเลยบ่ไปโรงเรียน
เออ
เพิ่นทายสี่เตียหาเตียเพิ่นเลยบ่ไป
จักเรียนอยู่ปอใดล่ะลูก
บ่ได้ไป
ฮะอยู่ปอใด ฮะ
ออกมาเว้าดีๆ
ลูกเจ้าบ่โอ้คนมีจักคน
จ้า นี่สาม
สามคนอ่ะคนนี้คนที่เท่าใด
สุดท้ายจ้ะ
ผู้ชาย
จ้า
อืมคนลูกหลา
จ้า
อยู่ปอใดล่ะเพิ่นเรียน
ปสี่ค่ะ
ปสี่
สั้นมานี่ดู
ตอน ตอนนี้ยังเรียนอยู่บ่ครับ
เรียน
อืม
มีมือนี่ล่ะบ่ไป
โอ้
เพิ่นทายสี่หาเตียเพิ่นเลยว่าเมื่อย
เออเออ
เขาเจ้าสิบ่ว่าบ่แม่บ่ว่าดอกซั่นดอก
เออเออ
ก็เลยว่าบ่เป็นหยัง
อืม
มาเร็วๆเร็วๆ
บักหำนี่บ่
จ้าสวัสดีค่ะเพิ่นทายเหมือนเพิ่นเลยบ่ไปโรงเรียน
เออ
เพิ่นทายสี่เตียหาเตียเพิ่นเลยบ่ไป
จักเรียนอยู่ปอใดล่ะลูก
นี่สาม
สามคนอ่ะคนนี้คนที่เท่าใด
สุดท้ายจ้ะ
ผู้ชาย
จ้า
อืมคนลูกหลา
จ้า
อยู่ปอใดล่ะเพิ่นเรียน
ปสี่ค่ะ
ปสี่
สั้นมานี่ดู
ตอน ตอนนี้ยังเรียนอยู่บ่ครับ
เรียน
อืม
มีมือนี่ล่ะบ่ไป
โอ้
เพิ่นทายสี่หาเตียเพิ่นเลยว่าเมื่อย
เออเออ
เขาเจ้าสิบ่ว่าบ่
ฮะ
ไปหาขอเขาเนี่ย
ไปขอเข่าอยู่ไส
บ้านกุจิก
กุจิก
จ้า
อยู่ไสกุจิก
เลยสว่าง
โอ้กุ
ยู่โลกไป
กุจิกบงใต้พุ่น
จ้า
โอ้คือไป
มันเป็นผู้ยู่ให้พ่อกับลูกเป็นผู้ขี่
โอ้ โอ้ไปน้ำกัน
จ้า
เจ้ายู่แล้วเพิ่นขี่เทิงสำล้
จ้าที่เพิ่งรออยู่ไหม
อย่างไปน่ะ
ย่าง มันก็เลยกลายเป็นเข้าเจ้าทายชีพบัดนี้
ใช้ ใช้เวลาเท่าไหร่บัดนี้
ไปแต่แปดโมงเช้ากับไปหอดพุ่นก็เก็บ ค่ำพุ่นละแต่ก็บ่ค่ำ
โอ้ห้าสิบจัก
จ้าก็ได้ไปนอนอยู่อันนั้นล่ะแต่อยู่
บ่แม่นหกสิบเจ็ดสิบกิโลพุ่นบ่พุ่นน่ะ
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าบ่
ไปกลับร้อยสิบ
โอ้ไปกลับร้อยสิบโล
ก็อัน ไปฮอดกัน ได้นอนนี่แหละนอนทางเลี้ยววัดเลยทางเลี้ยววัดกุจีนะมันสิมีวัด
อืม โอ้มีวัดอยู่หัวมุม
จ้านั่นละนอนหันพอดีมันพอมั้นค่ำ
โอ อืม
ไปบอกคนไว้แล้วก็เขาไปขอเขาหน่อยหนึงก็กลับมานอนหัน
คือได้ไปขอไก่แถวนี้บ่มีบ่
มันก็ ก็ใกล้บ้านมันก็บ่ค่อยได้จังซี่นะจ้ะ
ไปทั้งที่บ่ได้บ่ทั้งอากาศทั้งบ้านม่วง
ไปไปแล้วจ้ะคือไป้
โอ ไปมาทุกหม่องแล้ว
จ้าไปวันเสาร์อาทิตย์บาน้มาเมื่อน่ะรถอยู่มาบ่ทันโรงเรียน
โอ อืม
บานเพิ่นก็เลยมาฮอดรถสว่างน่ะ ผู้พ่อก็ตาบอดเนาะบ่เห็นหุงเนาะ
ครับ
เพิ่นก็เลยบ่รู้ว่าเขาถ่ายคลิป
โอ
มาฮ้อดบ้านจังรู้เรื่อง
อืม
จ้าก็จังซั่นล่ะ
ครับ
หนูก็เลยอยู่รอมาจนพี่ละจนฮอดพี่ละกักเลย
โอ้ฮอดวานอนพี่
ฮอดมื้อฮอดบ้านมื้อนั้น
บ่มีรถมาส่งบ่มีรถมาส่ง
สองทุ่มบ่ บ่
ก็ย่างกลับจังซั่น
จ้ามาฮอดสองทุ่มมาฮอดบ้านน้องโจดนี่ก่อนสิฮอดบ้านเฮา
ครับ ได้ข่าวหลายบ่
ฝนมันตกเนาะ
ได้ข่าวหลายบ่
ก็ได้ผู้ละครึ่งสอบ
โอ้ครับ
ปันกันแล้ว
ครับ
เพราะว่า
เริ่มแรกเขาไปขอข้าวเขาเฮ็ดจังใดครับ
ตะกี้บ่ได้ไป
ดีดพิณ
ตะกี้ไปเล่นดนตรีไปเล่นดนตรีคนพิการหลายๆหมู่หลายๆคนนะเล่นวง
เออ โอ้ โอ้ โอ้ไปเล่นดนตรีคนพิการ
ครับไปเล่น
คล้ายๆหมอลำขอข้าวนั่นบ่
ครับครับแบบนั้น้
โอ
ตะกี้ว่า
บัดนี้แยกวงกันบ่บัดนี้หรือจังใด
ที่หนูพังแล้ว
ก็ผู้นั้นนี้เนี่ยผู้นี้ตายเนี่ยไปสิแล้ว
เออก็เหลือเจ้าบัดนี้
มันหลุด ครับ
ตาย
พิณไปไสบัดนี้
ที่บ่ทันได้แต่งมันโดนแล้วบ่ได้เฮ็ดเลยห่างอยู่นี่ยันล่ะ
พิณ เออหรือพิณห้างแล้ว
ครับ
ก็เลยไปย่างเอาบัดนี้
ก็สอม สอมมาไม่ก็ได้ที่ดอก
เออ
ผมบ่ได้ไปสอบเงินเท่ากันนึงสิไปเขาเฮ็ดให้ไหม
เดี๋ยวซ้อมแล้วดีดให้ฟังหน่อยเด้อ
ครับ
มืออาชีพได้นี่แล้ว
บ่แล้ว
เมื่อสิเนี่ย
เออ
เมื่อสิไปเอายาด้วย
พ่อใหญ่บอดมาจากปีแล้วครับ
นั่นค่ายโดนในแต่ยี่หกปีแล้ว
โอ้เป็นอย่างที่แรกนะ
รถตำกัน
ครับ โอ้ตามพี่มอเตอร์ไซค์บอก
บอลขี่โดยสารรถบัสเนี่ยตำกับรถลอยสวรรค์อยู่ก็เสร็จตำกับรถมอลำ
โอ้ รถ โอ้รถใหญ่ครับรถใหญ่
ครับ
โอ้
รถบัสตัวเซ็งอยู่
โอ้
ต้องโคตรละ
ของเจ้าไปรถบัสบ่
ครับมันเป็นรถบัส
ตามกับรถ
โอ้ยตำตำรถก็มารถมอลำ
โอ
ห้กล้อน่ะอันก็ได้
บัดกระจกเข่าบ่เร็วจังเลย
โจกเข่าตา
โอ้สองข้างเลย
ตาตาหลายเทียครับมันก็เป็นอันมันนี่ก็เป็นไม้นะประเทศนั้นมันเก้าหกเก้า
ครับครับ ไปฮอดไซเมื่อนั้นคือได้เป็นข่าว
หอดบ้านกุฏิมานอนมันน้องกุ้งนอนกุฏิก็มานอนน้องกุ้งก็
โอ้เพิ่น
มาสว่างเขาจะคนใส่ว่างเลยมาถ่ายเองบ่ได้บอกใครบ่ได้เฮ็ดหยังเลยมันเพิ่นเฮ็ดเอาเอง
ครับ <laughs> เพิ่นลิตน
ครับ
<laughs>
ไปขออันเฮียนอันที่แรกกันอยู่หัน
มีญาติพี่น้องเขาบอกทั้งผุนหรือว่าไป
บอกว่าไปขอท่านธรรมดาเนี่ย
ไปซื่อ
ไปอ้อไปซื่อๆ
แล้วก็ไปขออยู่อันเพิ่นเอาเงินให้ร้อยหนึ่งกับปลากระป๋องแพ็คหนึ่ง
ครับ ครับ
บาทเฮียนหลังที่สองมาเพิ่นถ่ายบาท
เออ
อย่างนี้เพิ่นทำบางสั้นท่านมาถ่าย้
โอ
เพราะว่าไปกับหลานไปขอก็ได้
ครับคือว่าไปสองคนเนาะ
อันผู้อันนี้อันผู้อันลูกนี่อยู่รอ
อยู่ <laughs>
อยู่รอไปถ่ายอยู่หัน
ป๊าดบ่เมื่อยบ่ย่านลูกสาวเมื่อยบ่
เปลี่ยนอยู่ได้ลังเทีย
เธอก็เปลี่ยนอยู่
บ่
เปลี่ยนก็ให้ผู้น้อยนั่นจูง
เมียก็
โอ้
ก็ดึงซอยแต่ว่า
เมียก็เฮ็ดจังไดแล้วมันนั่น
โอ้
ก็อดเอา
อันนั้นเด้
เออเออเออ
คนบ่ได้หนูเป็นผู้ยู
เออที่แรกนึกว่าเพิ่นย่างไปสองคน ที่จริงก็คืออันยู่ใส่ล้อไปให้
จ้า
พ่อใหญ่กับหลานให้กับลูกขึ้นรถ
จ้าย่ำย่ำวิทย์บ้านก็ให้เพิ่นขึ้น
โอ้ เออเออ
บัดหาย่ำเข้าบ้านเพิ่นก็จังสิขอกับหลาน
เอ อ ครับครับ
หนูก็สิจัดแจงอันนั้นออกเมียนของไว้เพิ่นขึ้น
ครับครับ
หล่อมันน้อย
ครับครับ
จังว่านุวานก็สิให้กินแต่ข้าวอันบ่คนเนาะก็ต้องไปหามันบ่จักบักพริกปลาแดกจักบักแตงจักหยังเฮาก็อยากจะซื้อเนาะ
อืม อืม ครับ
แต่บ่ค่อยได้ซื้อดอก
ครับ
เพราะมันบ่มีเงินซื้อ
อืม
มันได้แต่ข้าวเรื่องเที่ยก็ดี
ครับ